โดดเข้ามา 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 สองโต ปลาสร้อย นี่ โดดออกไปแล้ว สองโต ได้สองโต ออกไปอีกโต ย่ำแต้นตอนนี้ <laughs> โดดเข้ามา นี่ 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 สามโต นี่ เข้ามา เข้ามา กี่ตัว สองตัวครับ ปลาปีกกับปลาขาวปีกแดง โดดเข้ามา สามโต ปลานิลก็ได้ ขาวปีกแดง สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เช่นเคยเนาะ เห็นลำน้ำแบบนี้ ชวินมายกยออีกครั้งหนึ่งนะครับ เช้านี้บ้านชวิน 19 องศานะครับ เย็นนะครับ แต่มีแดดออกเนาะวันนี้เนาะ ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ชวินออกมายกยอแหมแล้วนะครับ ชวินใจ๊ 8 ศอก 2 เซนเกิ่งนะครับ สองจั้นเนาะ 2 เซนตังในนะครับ หมายเดิมจากคลิปก่อน วันนี้น้ำแห้งนะครับท่านผู้ชม ท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปของชวินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ชวินยองตวยนะครับผม เพิ่มกำลังใจด้วยการกดไลค์นะครับ กดติดตามก็ได้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นพร้อมๆ กันเลยนะครับ ชวินยอง Channel เนอะ ชวินอยู่อำเภอแม่จันนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ภาษายองฮ้องเจียงฮายอี้นะครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ กับ 8 ศอก 2 จั้น 2 เซนเกิ่ง กับ 2 เซนนะครับ ลุ้นปลาน้อยนะครับวันนี้ มาครับ ลุ้นกัน ตาแรกแหกจะหมานก่อ เอ้า ยก ขี้โคเหมือนเดิม ท่านผู้ชมเหย มาแล้ว ขาวปีกแดงครับ มาแล้ว มาแล้ว ปลาหมาน หนึ่งโตผ่านไป ขาวปีกแดงท่านผู้ชม มาแล้ว มาแล้ว ปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยนวลตัวหนึ่ง มาแล้ว ปลาสร้อยนวลอีกแล้ว กำโตก็ยังดี ปลาหน้าหนาวนะครับช่วงนี้ เขียมหน่อย มาแล้วปลาปีก โตหนึ่ง กับปลากระจก หนึ่งตัวปลาปีกครับ หนึ่งตัวปลาสร้อยครับ มากับโตก็ยังดี นี่ละปลามา หนึ่งตัวปลาสร้อยอีกแล้ว สะสมไปทีละแต้มละโต มาปลานิล หนึ่งตัว ปลานิลใส่แดดเดียวท่านผู้ชม โดดโดดโดดก็ นานสองโต สร้อยนวลดึงสอง มาสิมาสิหนึ่งตัว สร้อยน้อยหนึ่งโต หนึ่งตัวสร้อยเล็กอีกแล้ว ปลาเข็มปลาเข็ม ตัวน้อยก็เอาตัวน้อยก็เอา มาแล้วสองตัว ปลาสร้อยกับปลาขาวปีกแดง เก็บหอมรอมริบไปครับผม ปลาปีกหนึ่งตัว ใส่ลงมา ลงมาสิครับลงมาสิครับ มาไหมนี่ ขาวปีกแดงครับ โดดเข้ามา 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 สองโต ปลาสร้อย นี่ หมาน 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 หนึ่งตัว ปลาสร้อยโนนครับ โดดนี่ นี่ สร้อยครับ สร้อย น่าน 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 ขาวปีกแดง ปลาสตูบครับ ปลาหมอช้างย่ำเนาะ ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะครับ <laughs> ท่านผู้ชม โดดเข้ามา นี่ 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 ปลาสร้อยตัวงามขนาด โตโหลงๆ <laughs> ช่วงปลาเค็มได้ปลาขนาดนี้ก็คือโอเคนะครับท่านผู้ชม มาอีกแล้ว ปลาหมอ อันนี้ปลาหมอธรรมดา ไม่ใช่ปลาหมอช้างย่ำ ปลาสะเด็ดนั่นแหละ โตหนึ่ง หนึ่งตัว นึกว่าไม่มา ปลาสร้อยนวล เข้าแบบนิ่มนวล ลึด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  ตัวงามๆ ดู เอาเหรอ มันยังขวา เออ ขวาปลา <laughs> นึกว่าขวาใบไม้ ขาวปีกแดง มาไหมครับ หนึ่งตัว ปลาสร้อยนวล มาสิ หนึ่งตัว สร้อยนวลอีกแล้ว ขี้เหยื่อนะก็ไปตังใด <laughs> นี่ ติดนอกโตหนึ่ง ชวินเอาตัวนอกมันก่อนเนาะ ก็เอาตัวในนี่ก่อน สองที่สองใจ เอา เดี๋ยวเอาปลาติดออกกันเด้อ หนึ่งตัว ปลาปีกครับ โดดเข้ามา นี่ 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 ปลาสร้อย ปลาสร้อย เมินๆ ได้โดดเตอ ตื่นเต้นอยู่ โดดออกไปแล้ว <laughs> สองโต ได้สองโต ออกไปอีกโต ย่ำแต้นตอนนี้ <laughs> หนึ่งตัว สร้อยนวล อันนี้การันตีความบ่โดด <laughs> มาแบบนุ่มนวล มาอยู่สองโต นี่ ปลาขาวกับปลาปีก มาไหม หนึ่งตัว หนึ่งตัว ปลาปีก หนักตึกๆ นึกว่าปลาโหลง <laughs> โอ้ มาอยู่อะ นึกว่ามา <laughs> คือ ขอใบไม้อันนี้ออกกำบ่ ใช่ไหม ใช่แล้ว หนึ่งตัว <laughs> สร้อยนวล ตักมา ขยะใบไม้ก็เข้ามาติ๊กๆ โอ้ มาอยู่อะ ตัวงามๆ เลย ปลาสร้อยครับ หนึ่งตัว โดดเข้ามา นี่ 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 สามโต ดิ้นดุกดักดุกดักเลย สามโต ปลาสร้อย มาอยู่ มาอยู่ หนึ่งโต เข้าไปนิ่มนวลก็คือปลาสร้อยนวล โดดสิ โดดสิ นี่ ไม่โดดก็ได้ ไม่โดดก็ได้ สายเข้ามา หนึ่งตัว สร้อยนวลอีกแล้ว นี่ เข้ามา เข้ามา กี่ตัว สองตัวครับ ปลาปีกกับปลาขาวปีกแดง พูดไทยได้นิดหน่อย พูดมากไม่ได้ เดี๋ยวปลาแรด <laughs> ตัวงามๆ ติดแล้ว สองโต เอาตัวในนี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวตัวติดนี่ชวินจะเอาอันออกก่อนนะครับ โดดไหม ไม่โดดครับ สร้อยนวล มารยาทดีมาก เข้ายอไม่โดดเลย มาไหมครับ มาครับ สองตัวใหญ่เลย ปลาสร้อยนวล โอ้โห โตยาวเอิดเนิด ดู โตแต๊โตว่า ดู โชว์ให้หน่อย ห้ามดราม่าโชว์ปลา <laughs> มาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้ว ปลาอะไรครับ ปลากดน้อย ปลากดเล็กครับ หนึ่งตัว มาสิ มาแล้ว ปลาปีกเหลือง ตะเพียนทรายนั่นเอง ขลึก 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 สามสี่โต กระลกมา มาอยู่หนึ่งโต ปลาปีกน้อย มาไหม มาแล้ว สามตัวเลย ปลาสร้อยนวลทั้งนั้น เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว หนึ่งโต มารยาทงามมาก เข้าแบบนิ่มนวล โดดเข้ามา สามโต ปลานิลก็ได้ ขาวปีกแดง นี่ กิ่งไม้ค้ำนะครับ ปลานิลโตหนึ่ง มาไหม หนึ่งตัวครับ สร้อยนวล มาแล้ว ปลาหยัง ปลากระสูบน้อย หนึ่งตัว สร้อยนวล ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวชวินจะปิดคลิปช่วงเช้าไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวชวินจะย่างกินข้าวเนาะ ถ้าท่านไหนพอมีเวลานะครับ ติดตามในช่วงบ่ายเนาะ พร้อมสรุปผลงานเลยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวตามต่อในคลิปต่อไปนะครับ พาร์ทที่ 2 เนาะ ช่วงบ่ายนะครับ